ที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดออนไลน์นะคะ พร้อมทั้งพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนาค่ะ ภายในงานพระปลัดศิริชัย ทานวโร ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยตัวแทนประธานบุญพิธีและสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นกัลยาณมิตรเอ็ดเวิร์ด กัลยาณมิตรสว่างจิตแม็กไกว กัลยาณมิตร ขออภัยค่ะ กัลยาณมิตรสุริสา กัลยาณมิตรพัฒนพงษ์พุ่มทิม ประธานบุญพิธีได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายประทีปโคมไฟ บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และบูชามหาปูชนียาจารย์ พิธีถวายรัตนบุปผามหามงคล พิธีถวายหนังสือธรรมะ พิธีถวายอาสนะ พิธีถวายปัจจัยสี่ พิธีถวายข้าวสาร พิธีถวายคิลานเภสัช พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ พิธีถวายกองบุญซูม พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตทอดผ้าป่าบำรุงวัดนะคะ พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพทั้ง 11 คณะก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้น้อมนำโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโยมาถ่ายทอดนะคะ ทบทวนเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมีค่ะ